ปกติแล้วเขาชอบเคลมว่าถ้าวันนี้คุณใช้โซเชียลเน็ตเวิร์กเป็น คุณใช้ Facebook เป็น Instagram เป็น
ครับ
Line เป็น LinkedIn เป็น คุณจะใช้ Odoo เป็นแล้วอย่างน้อย ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์
เฮ้ย มันอย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่ เพราะว่ามันถูกออกแบบมาบน logic ที่ง่ายมาก ถ้าเทียบกับซอฟต์แวร์ อี อาร์ พี บน range เดียวกันนะครับ ทีนี้ถามว่าหน้าจอหน้าจอเนี้ยมันจะเป็นตัวของตัว Quadrant ของ Gartner
ออ Gartner Quadrant ในตำนาน
ใช่ใช่ ซึ่งก็มีการเอามาเทียบกับ อี อาร์ พี หลายตัวครับ รวมถึงตัว Business Tool หลายตัวด้วยว่า เฮ้ย ถ้า Business ตัวบาง Tool บางตัวที่บอกว่า User Friendly เนี่ย Odoo ทำได้ ถ้าเทียบกับในขนาดของ Scoring นะครับ ทำได้เกือบจะเทียบเท่า Slack กับตัว Trello เลย ในความใช้งานง่าย
อื
แต่พอมองในมุม
ม
Business Scope เนี่ย Odoo เทียบจะแทบแทบจะแทบแทบจะเรียกว่าเหมือนทำได้เทียบเท่าเบอร์หนึ่งกับเบอร์สอง
อื
ณปัจจุบันนี้เลย
ม
ปัจจุบัน Odoo มี User ทั่วโลกรวมกันเนี่ยตอนนี้เกือบเกือบจะ สิบห้า ล้าน User แล้ว
โอ้โห
แล้วก็มีปริมาณของการ install ต่อเดือนนะตอนนี้อยู่ที่ประมาณ สี่ถึงห้า แสน copy ไม่ว่าจะเป็นการทดลองใช้จะเป็นการ testing บางอย่าง หรือเป็นการใช้จริงด้วยนะครับ
ครับ